สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสิบสี่ นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะครับ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี PTTGC กับ KBANK AOT PTT INTUCH ADVANC DTAC OR แล้วก็ SCB นะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เซตก่อนนะครับ เซตก็เป็นแนวโน้ม อ่าขาขึ้นแล้วนะใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ขอให้เขายืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ให้ได้นะครับยืนได้ก็มีโอกาสไปต่อที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ นะก็ลุ้นไปนะลุ้นไปนะครับ ฟอร์มตัวขึ้นมาละฟอร์มตัวขึ้นมาแล้วนะครับนี่ เอ ดี เอ็กซ์ ก็เป็นสีเขียวแล้วนะครับนะ ตลาดก็เริ่มซื้อขายคึกคักนะครับคึกคักนะอ่ะโอเค ก็คราวนี้มาดูหุ้นรายตัวนะครับอ่า หุ้นรายตัวก็มาเริ่มต้นกันที่ PTTGC นะครับ เป็นแนวโน้มขาลงนะ มีสองแดงมาแล้วก็คนที่มีของก็ขายนะครับ หรือขายถ้าหลุด ห้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับ คนที่ไม่มีของผ่านไปก่อนนะ ตัวถัดไป GULF นะครับ ก็พยายามยืนเหนือแนวต้าน สามสิบแปด ตอนนี้ก็ยืนได้หรือยังเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะยืนได้แล้วนะครับ ยืนได้ก็มีโอกาสไปต่อที่ สี่สิบเอ็ด บาทนะครับสำหรับตัว GULF คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ สามสิบเจ็ด บาทนะ ตัวถัดไปครับ KBANK เป็นแนวโน้ม sideway down อยู่ในกรอบ หนึ่งร้อยหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะครับ ถึง หนึ่งร้อยเก้า บาทนะ ก็ นะอยู่ข้างล่างก็ไม่เทรดนะครับ ผ่านไปเลยนะ ตัวถัดไป AOT นะครับสำหรับ คน ที่จะซื้อเทรดขาเด้งก็เทรดได้นะ มันก็เป็นมองเป็นแนวโน้ม sideway ในกรอบ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ถึง เจ็ดสิบ บาทนะครับ ก็สามารถเข้าซื้อได้วาง stop loss ไว้ที่ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับ เออนะก็แนวต้านอยู่ที่ ห้าสิบเก้า หกสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับ ประมาณนี้นะ ตัวถัดไป PTT นะครับ เป็นแนวโน้มขาลงเนาะก็สำหรับคนที่ไม่ได้ มีของก็อย่าพึ่งนะ แต่ว่าสำหรับคนที่มีของก็ขายหรือขายถ้าหลุด สามสิบสี่ บาทนะครับ INTUCH ตัวนี้ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะ เอองบก็ ปกตินะ เออนะงบก็ปกตินะ อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันควรจะเป็นอะนะครับ ก็คนที่มีของก็ถือต่อไปนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ หกสิบเก้า บาทนะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ แปดสิบสี่ บาทนะครับสำหรับคนที่อยากเทรดก็ลองดูว่า gap อีกเท่านี้เอาไหมนะครับ โอเค ตัวถัดไปครับ ADVANC อ่า ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ทำตัว Sideway อยู่นะ sideway อยู่ในกรอบนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับคนที่มีของก็ถือต่อไปวาง stop loss ไว้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะโดยมีแนวต้านหนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ DTAC อ่าเห็นเพื่อนเขาขึ้นก็ขึ้นด้วยนะครับอ่าเปลี่ยนเป็นสีเขียวเลยนะบวกมาร้อนแรงนะครับนี่เลยเนี่ยถ้าเป็นแท่ง แบบ candle ก็โอ้โหขึ้นมายืนเหนือแนว ต้านแบบสบายใจเฉิบเลยนะสามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้านี่ทะลุแบบครั้งเดียวรวดรวดเดียวผ่านเลยนะครับก็นะก็ถือว่าโอเคนะครับก็ เยี่ยมนะ สำหรับคนที่ยังไม่มีของก็สามสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าถ้าทะลุได้ก็เทรดได้นะครับ ถัดไป OR นะ OR ก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ถึงสามสิบสองบาทนะถ้าคุณจะซื้อก็ซื้อได้แหละมันก็เป็น sideway ในกรอบนี้นะเห็นไหม มันก็อยู่เนี้ยนะครับก็ ซื้อได้แหละนะต่อต้องวาง stop loss ไว้ที่ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับแนวต้านก็อยู่ที่ สามสิบบาทสามสิบสองบาทนะ ตัวถัดไป SCB อ่าตัวนี้ เป็นแนวโน้ม sideway แล้วนะกลับมาอยู่ในกรอบ sideway นะครับ sideway อยู่ในกรอบเก้าสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์ถึงหนึ่งร้อยหกบาทห้าสิบสตางค์นะครับ ยืนเหนือแนว เก้าสิบหกบาทห้าสิบได้แบบแข็งๆนี้ก็มีโอกาสไปต่อที่หนึ่งร้อยหกบาทห้าสิบสตางค์นะครับตัวนี้ก็นะมาลุ้นอีกทีนะครับวันจันทร์นี้ถ้า ทำราคาเก้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ก็เป็นสัญญาณการเข้าซื้อนะ ตัว บี บี แอล นะครับเป็นแนวโน้มขาลงนะเออขาลงอยู่นะครับ ก็ ถ้าจะเลือกเทรดกลุ่มแบงค์นะก็มี SCB เนี่ยสวยกว่าเพื่อนนะเนี่ย บี บี แอล มันก็ยังลงอยู่ใช่ไหมใต้ อี เอ เจ็ดสิบห้า KBANK ก็ยังอยู่ใต้นะเออนะครับ แต่ว่า SCB เนี่ยมามาละมาละนะครับอืมก็โอเคกว่าเพื่อนนะ ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ ในการประกอบการตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ แจ็ค Money Better สวัสดีครับ